บางคนไม่ได้ขยันอะไรเลย แต่เขาขยันอยู่ในที่ที่คนมองเห็น เขาไม่ได้ทำเยอะแต่พูดเก่ง เขาไม่ได้ลงแรง แค่อยู่ถูกที่ถูกเวลา ตอนทีมลุย เขาเงียบ ตอนหัวหน้ามา เขายื่นหน้า ตอนงานสำเร็จ เขาเดินออกไปรับคำชม ตอนมีปัญหา เขาหลบหาย คุณอาจสงสัยว่าทำไมคนแบบนี้ถึงได้ดี นั่นเพราะบางระบบไม่ได้เลือกคนทำงานจริง แต่มองหาคนที่สร้างภาพได้ดีมากกว่า อย่าไปเสียเวลาอิจฉาคนที่ได้หน้า แต่ไม่มีราก เพราะวันหนึ่งต้นไม้ที่ไม่มีรากจะล้มลงทันทีที่เจอลมแรง แต่คนที่ทำจริงแม้ไม่ได้ดังตอนนี้ แต่เขาจะยืนได้นานกว่าเสมอ